สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ Acer ยกขบวน notebook จัดโปรโมชั่นช็อปลดภาษี เลือกช็อปแล้วลดหย่อนภาษีกันได้เลย พร้อมรับทันทีข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัท Acer คอมพิวเตอร์จำกัดครับ ขานรับมาตรการลดหย่อนภาษีกับโปรโมชั่นช็อปลดภาษี จัด notebook รุ่นเด่นสเปคโดนด้วยโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน และร่วมให้กำลังใจชาวนาด้วยกิจกรรมซื้อ notebook แถมข้าวสาร โดยเมื่อซื้อ notebook Acer ทุกรุ่นรับทันทีข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเครือข่ายคนปลูกข้าวลุ่มแม่น้ำโขงจำนวน หนึ่ง ถุง บรรจุ หนึ่ง กิโลกรัม ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยสามารถเข้าไปที่ตัวแทนจำหน่าย Acer ที่เข้าร่วมรายการทั่วประเทศหรือจนกว่าของจะหมดนะฮะ ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น Acer Swift เจ็ด Acer Swift สาม Acer Aspire อี ห้า ห้า เจ็ด ห้า จี เจ็ด สาม ดับเบิลยู เค Acer Aspire เอฟ ห้า ห้า เจ็ด ห้า จี ห้า สาม เอส เจ Acer Swift Alpha สิบสอง นะครับ ก็มากันแบบครบครัน และอย่าลืมครับช็อปแล้วเก็บใบกำกับภาษีฉบับเต็มจากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้า Acer แล้วนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เริ่มวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเก้า ครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Acer ทั่วประเทศ ดูข้อมูลของผลิตภัณฑ์ของ Acer ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเซอร์ ฟอร์ ยู ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือว่าติดตามข่าวสารผ่าน Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอเซอร์ไทยแลนด์ หรืออาจจะมีสายตรงได้เลยที่ ศูนย์ สอง หก แปด สี่ สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ครับ โอกาสดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกันนะฮะ กด Subscribe Channel NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆด้วย สวัสดีครับ